สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เสนอ เปิดประเด็นเศรษฐกิจเด่น ถอดรหัสค้นหากลยุทธ์ก้าวสู่ความสำเร็จ กับรองศาสตราจารย์ ดรธนวัฒน์พลวิชัย และดรวีรินทิรานาทองบ่อจรัสในแก้เกมเศรษฐกิจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการแก้เกมเศรษฐกิจรายการที่นำเสนอเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก
แก้เกมเศรษฐกิจ
รับมือกับปัจจุบันออกแบบปั้นอนาคตอย่างชาญฉลาด ชี้ทางรุ่ง หลบทางร่วง รู้เรื่องเศรษฐกิจพิชิตความสำเร็จอย่างยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ และวันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะ
ครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรื่องเงินเฟ้อนั้นมีประเด็นสำคัญหลายประเด็นมาก เพราะว่าเงินเฟ้อจะบ่งชี้ว่ากำลังซื้อของคนในประเทศเป็นอย่างไรเศรษฐกิจเดินหน้าได้ดีแค่ไหน
ค่ะ แต่ที่สำคัญคือล่าสุดอัตราการเจริญเติบโตด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยของเราต่ำที่สุดในรอบ 30 ปี
ในจุดนี้เนี่ยนะครับทางด้านคณะกรรมการร่วม3ฝ่ายเอกชนก็คือกกร.เนี่ยก็ออกมาให้ข่าวให้ข้อมูลว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้เนี่ยนะครับถูกคาดว่าจะโตประมาณ 1.5 ถึง 1.6% โดยประมาณนะ
ค่ะ
หลายสำนักวิจัยคิดแบบนั้นนะครับถ้าหักเอาช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเช่นต้มยำกุ้งออกไปที่เศรษฐกิจติดลบ 7% กว่าๆนะครับหรือในช่วงที่เรามีปัญหานะครับทางด้านเศรษฐกิจโลกก็คือ
ค่ะ
Hamburger Crisis เศรษฐกิจติดลบไทยเนี่ยติดลบประมาณ 0.7% และตอนช่วงโควิดเศรษฐกิจไทยติดลบประมาณ 6% กว่าๆดึงสิ่งเหล่านี้ออกไปการเติบโตของปี 69 ที่เศรษฐกิจเติบโตเพียงแค่ 1.5 1.6% เนี่ยถือว่าต่ำสุดย้อนหลังกลับไป 30 ปี
ฟังอาจารย์พูดแบบนี้ก็นึกย้อนไปที่เมื่อปลายเดือนธันวาคมก่อนปิดปีใหม่นะคะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะและในวันนั้นคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบเป้าหมายนโยบายการเงินกรอบเงินเฟ้อปี
ครับ ครับ
2569 โดยกำหนดให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปในช่วงร้อยละ 1-3 ตามที่กระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการหารือร่วมกันซึ่งเป็นกรอบเดิมที่กำหนดไว้ในปี 2568 นะคะอย่างไรก็ตามครม.ได้มอบหมายให้หน่วยงานเศรษฐกิจ 4 หน่วยงานก็คือกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและสำนักงบประมาณติดตามสถานการณ์ตัวเลขเงินเฟ้ออยู่ในกรอบที่กำหนดไว้ด้านธนาคารแห่งประเทศไทยออกประกาศคณะกรรมการนโยบายการเงินเรื่องเป้าหมายของนโยบายการเงินประจำปี 2569 ได้มีมติอนุมัติเป้าหมายของนโยบายการเงินประจำปี 2569 ที่เป็นความตกลงร่วมกันระหว่างคณะกรรมการนโยบายการเงินกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โดยสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือสนค.เปิดเผยถึงอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของไทยในเดือนธันวาคมปี 68 ยังติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 9 ทำให้อัตราเฉลี่ยทั้งปีติดลบ แต่สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าและธนาคารแห่งประเทศไทยยังมั่นใจว่าเศรษฐกิจยังไม่เข้าสู่ภาวะเงินฝืดการกำหนดเป้าหมายเงินเฟ้อถูกนำมาเป็นเป้าหมายหลักของนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทย โดยมีเครื่องมือสำคัญก็คือดอกเบี้ยนโยบาย เพื่อรักษาระดับราคาสินค้าและบริการไม่ให้เปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปจนกระทบเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ นั่นคือความเคลื่อนไหวก่อนปิดปีใหม่แต่ตอนนี้ล่าสุดเข้าสู่ภาวะเงินฝืดเรียบร้อยแล้ว
ครับ เพราะเงินฝืดเนี่ยวิธีวัดง่ายๆคือวัดจากอัตราเงินเฟ้อที่ขยายตัวติดลบต่อเนื่อง 6 เดือน
ค่ะ
ปรากฏของไทยสิ้นเดือนธันวาคมติดลบไปต่อเนื่อง 9 เดือนติด
ค่ะ
ก็คือเข้าสู่ภาวะเงินฝืดสองคำเนี่ยมันเป็นคำแสลงครับ เศรษฐกิจโตต่ำกับมีภาวะเงินฝืดเนี่ย มันจึงเป็นคำที่หลายคนกังวลว่ามันจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจหรือปากท้องชาวบ้านอย่างไร
และทั้งหมดนี้คือที่มาของการเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้ค่ะ
ช่วงเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะพูดถึงปี 2519 ที่ประเทศไทยมีเศรษฐกิจขยายตัวต่ำสุดในรอบ 30 ปี และไทยได้เข้าสู่ภาวะเงินฝืดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะเป็นอย่างไร เศรษฐกิจไทยจะรอดหรือไม่ และเราควรจะปรับตัวอย่างไร นี่คือประเด็นของการเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจนะครับ ก่อนอื่นกลับมาที่พื้นฐานก่อน ขอให้ท่านนึกนะครับว่า ถ้าสมมติว่าเราทำธุรกิจหรือเราขายของอยู่เนี่ยสินค้าของเรานั้นควรจะมีราคาขายคงเส้นคงวา หรือเราสามารถขึ้นราคาขายของได้ตามภาวะต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น นี่คือสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์จะจับประเด็นแล้วครับว่าถ้าเศรษฐกิจไทยเติบโตดีเราผลิตสินค้าได้มากขึ้นคนมีกำลังซื้อของได้มากขึ้นเศรษฐกิจไทยควรจะมีการผลิตและขายของได้มากกว่าปีก่อน เป็นจำนวนมากพอสมควรซึ่งเราเรียกมันว่าอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยประเทศของไทยนั้นนะครับกำลังพัฒนาแบบไทยนั้นเนี่ยเศรษฐกิจควรจะขยายตัวประมาณ 5% ตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แต่ปัจจุบันเศรษฐกิจไทยเราโตต่ำกว่า 3% มาอย่างยาวนานและล่าสุดที่บอกก็คือเศรษฐกิจไทยขยายตัวต่ำสุดในรอบ 30 ปี ขณะเดียวกันเองอีกมุมหนึ่งคือว่าถ้าสมมติเศรษฐกิจที่เติบโตไปเรื่อยๆข้าวของควรจะมีราคาแพงขึ้นตามความเหมาะสมซึ่งประเทศไทยนั้นมีภาวะเศรษฐกิจที่ นะครับขยายตัวต่ำแล้วแต่เงินเฟ้อมีอัตราขยายตัวติดลบก็หมายความว่าของนั้นถูกลดราคาลงเรื่อยๆการที่ของถูกลดราคาลงเรื่อยๆหมายความว่าไม่มีกำลังซื้อคนซื้อของน้อยราคาค่าของจึงถูกลงเหมือนที่เราไปร้านค้าแล้วก็ติดป้ายเซลล์ครับลดราคาดังนั้นสถานการณ์2สถานการณ์นี้เนี่ยจึงต้องมานั่งวิเคราะห์กันว่าเกิดอะไรขึ้นและเราจะหลุดพ้นปัญหานี้ได้ไหมนั่นคือสิ่งที่ตั้งประเด็นไว้วันนี้ครับอาจารย์ปอ
ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ
ครับ
แต่ที่สำคัญใครที่เป็นแฟนรายการแก้เกมเศรษฐกิจเป็นประจำก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้ฉากรายการเราเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ แน่นอนรับปีใหม่ก็ต้องมีอะไรใหม่ๆ
ครับ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยทุ่มทุนมากๆค่ะกับการสร้างห้องอัดรายการนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือสตูดิโอขนาดใหญ่ซึ่งเป็นแลบของนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
ครับเพราะว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยตั้งใจให้นักศึกษาและคณาจารย์ของคณะนิเทศศาสตร์ใช้เป็นห้องปฏิบัติงานจริงแล้วก็บรรยากาศสตูดิโอแบบนี้เนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่เราใช้ถ่ายทำรายการแก้เกมเศรษฐกิจซึ่งทีมงานของเราทั้งหมดนักศึกษาคณาจารย์ก็อยู่ในห้องส่งนี้แหละที่อัดรายการในขณะนี้อยู่
ค่ะ ซึ่งสตูดิโอแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นแลบขนาดใหญ่ของคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ตอนนี้เบื้องหลังของเรานะคะก็คือนักศึกษาชั้นปีที่ 1 2 3 4 ทุกชั้นปีได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะ
ครับ
และที่สำคัญถ้าหากว่าอยากจะเห็นหน้าค่าตาน้องๆนักศึกษาของเราที่ปฏิบัติจริงๆอยู่หลังกล้องนะคะอดใจรอตอนปิดรายการเดี๋ยวให้พวกเขาได้ทักทายท่านผู้ชมกันนะคะเดี๋ยวกลับมาในช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ครับ สักครู่ครับ
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ หลังจากที่เปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อาจารย์จะต้องลงลึกในรายละเอียดมากขึ้น
ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ เพราะในปี 2569 ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศของเรา เราจะต้องรู้ข้อมูลเพื่อปรับตัวให้เรารอดให้ได้นะคะ และตอนนี้ได้เวลาที่อาจารย์จะวิเคราะห์ลงลึกแล้ว พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะในช่วงของถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาถอดรหัสกันว่าเศรษฐกิจโตต่ำสุดในรอบ30ปีและภาวะเงินฝืดนี้อันตรายต่อเศรษฐกิจไทยหรือไม่ แค่ไหนและเราจะปรับตัวอย่างไรวันนี้อาจารย์ปอครับถอดรหัสง่ายๆกัน3รหัส
ค่ะ 3 รหัส รหัสที่ 1 ก็คือ
นิยามและความเข้าใจในปัญหา เศรษฐกิจโตต่ำและภาวะเงินฝืด
ต้องมีความเข้าใจอย่างแท้จริง
ต้องมาเคลียร์กันก่อนใช่ต้องเคลียร์กันก่อนนะครับ
และถูกต้อง ด้วยนะคะ ค่ะ
ข้อที่2เนี่ยผลกระทบเนี่ยมันรุนแรงไหม
ค่ะ
มีทางออกอย่างไรนะครับอันที่3คือเราจะปรับตัวอย่างไรครับ
เริ่มกันเลยกับรหัสที่1ค่ะ
ครับ
อัตราภาวะเงินเฟ้อแล้วก็เข้าสู่ภาวะเงินฝืด
ครับ
ข้อเท็จจริงที่จะต้องเข้าใจแบบง่ายๆอาจารย์ช่วยสรุปให้เราฟังอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ คือหลักการแรกก่อนเราอาจจะได้เห็นข่าวว่าเอ๊ะทำไมบางคนบอกว่าเกิดเงินฝืดบางคนบอกไม่ใช่
ค่ะ
สัญญาณทางทฤษฎีเนี่ยนะครับบอกว่าภาวะเงินเฟ้อคือราคาข้าวของแพงต่อเนื่องกัน6เดือนติดหรือ2ไตรมาสอันนี้คือความว่าเงินเฟ้อคือของแพงขึ้นเพราะฉะนั้นภาวะเงินฝืดเนี่ยตรงข้ามกับเงินเฟ้อเหมือนกับจกเงาคนละด้าน
ค่ะ
ก็คือภาวะสินค้าที่มีราคาตกลงต่อเนื่อง6เดือนติดหรือ2ไตรมาสนั่นหมายความว่าการที่ประกาศว่า เงินเฟ้อของเราติดลบต่อเนื่องกัน9เดือนติดเนี่ย
ค่ะ
มันเข้าสู่ภาวะเงินฝืดทางเทคนิค
อ๋อโดยอัตโนมัติ
โดยอัตโนมัติแต่ถามว่ามันน่ากลัวไหมต้องบอกก่อนนะครับว่าภาวะเงินฝืดเกิดจากการที่ข้าวของเนี่ยมันขายไม่ค่อยออก
ค่ะ อืม
เขาเลยต้องลดราคาสินค้า
ค่ะ
นะครับหรือไม่ก็คือเทคโนโลยีในการผลิตหรือต้นทุนการผลิตเนี่ยต่ำลงอย่างเห็นได้ชัดราคาสินค้าเลยลดลงเรื่อยๆซึ่งถ้าเรามาแยกเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยนะครับปีแล้วปิดที่ลบ
ค่ะ
1.4% และติดลบต่อเนื่องกัน9เดือนติดเดือนธันวาล่าสุดคือติดลบ 2.8% เนี่ยนะครับ อันเนี้ยมันเข้าสัญญาณทางเทคนิคแต่เราจะดูอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ก็คืออัตราเงินเฟ้อที่วัดจากเงินเฟ้อพื้นฐาน นะครับโดยดึงเอาราคาพลังงานกับอาหารสดออกเพราะเขาบอกว่าพลังงานกับอาหารสดเนี่ยมันเป็นไปตามฤดูกาลฤดูหนาวฤดูร้อนต่างๆดังนั้นพอเขาดึงออกมาเนี่ย อัตราเงินเฟ้อถ้าวัดจากอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับที่ไม่เอาราคาน้ำมันกับราคาอาหารสด มันบวกอยู่ที่ 0.6 ครับ
แล้วการประกาศอัตราเงินเฟ้อล่วงหน้า สื่อความหมายยังไงและมีความจำเป็นแค่ไหนคะ
ครับ เพราะฉะนั้นพอเรากลับมาที่เงินเฟ้อพื้นฐานพอมันบวก 0.6 เนี่ยจึงเป็นที่มาที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยบอกว่ามันไม่ใช่ภาวะเงินฝืด
อืม
เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยเป็นการวัด real demand หรือความต้องการซื้อที่แท้จริง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นพออัตราเงินเฟ้อพื้นฐานยังเป็นบวกเนี่ยกระทรวงพาณิชย์และนักวิชาการจึงเย็นใจก่อนมันไม่ใช่สัญญาณอันตรายเพราะมันไม่ใช่สัญญาณเงิน ฝืดแต่มันเป็นเงินฝืดทางเทคนิคเพราะราคาน้ำมันมันถูก
ค่ะ
ราคาน้ำมันเนี่ยต่ำกว่า60ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ราคาอาหารเนี่ยมันถูก
แต่
ตรงส่วนนี้เนี่ยการที่รัฐบาลเนี่ยประกาศเป้าหมายเงินเฟ้อ
ค่ะ
นะครับที่เมื่อกี้กระทรวงการคลังกับทางประเทศไทยตกลงกัน
ค่ะ
บอกว่าอยู่ที่ 1-3% หมายความว่าถ้าอัตราเงินเฟ้อหลุดกรอบ คือถ้าเกิน 3% จะต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อให้ลงเพราะไม่งั้นของแพงเกินไป
อ๋อ นั่นคือเหตุผลที่จะต้องมีการ
ใช่แต่ถ้าสมมติว่าเงินเฟ้อต่ำกว่า 1% เนี่ยจะต้องลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นกำลังซื้อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ดังนั้นสัญญาณนี้ชี้เห็นว่าอนาคตในปีนี้เราเห็นการลดดอกเบี้ยของธนาคารประเทศไทยครับ
โอ้มีลุ้นนะคะมีลุ้นเข้าสู่รหัสที่2ที่อาจารย์บอกว่า
มีลุ้น
แล้วจะกระทบกับเศรษฐกิจเรามากน้อยแค่ไหนอาจารย์บอกว่าไม่ต้องกังวลไม่ได้อันตรายขนาดนั้นจริงเหรอคะ
ครับ คือคำถามเนี่ย
พอท้ายที่สุดแล้วทุกคนกังวลมากกับปี 69
ครับ คือเราต้องพูดแบบนี้มันเหมือนกับคนออกจากบ้านเนี่ยที่ไม่มั่นใจตัวเองแล้วลืมแต่งหน้าออกจากบ้านเนี่ย
อุ๊ย ทำไมช่างเปรียบเทียบขนาดนั้น
เอาอันนี้ชัดที่สุด
โอ้ยเห็นภาพเลย
คือหมายถึงว่า และหน้าตามก็ไม่ได้ย่ำแย่นะ
เราก็รู้สึกว่าเราก็สวยหล่ออยู่นะแต่ว่าไม่ได้แต่งตัวเลยไม่มั่นใจ
อ่ะ ใช่คือมันใช้ได้อะแต่ว่า มันไม่ได้ดึงดูดใจ
อ๋อ
มัน ไม่สบายใจคือไม่ได้แต่งหน้าออกจากบ้านเราจะรู้สึกไม่สบายใจ
ค่ะ แต่อาจารย์พูดแบบนี้มีหลายคนบอกอุ๊ยถ้าได้ยินแบบนี้อุ่นใจนะคะ
ฮะ ครับ
ที่เขาบอกว่า69จะแย่ต้องเซฟเงินในกระเป๋าต้องทุกสิ่งอย่างระมัดระวังไม่ลงทุนอันนี้ไม่ต้องขนาดนั้น
ครับ ครับ คือข้อมูลณปัจจุบันนะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะปีที่แล้ว68เนี่ยมันเผาหลอกปี69เผาจริง
ค่ะ
นะครับไอ้ส่วนเนี้ยผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่แต่หลายสิ่งหลายอย่างที่เรามองไม่เห็นเช่นสงครามเกิดไหมในระดับโลก2ภัยพิบัติทางธรรมชาติจะรุนแรงไหม
ค่ะ ใช่
จะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นรุนแรงบานปลายหรือเปล่าสำหรับสถานการณ์ไทยกัมพูชาหรือสถานการณ์ความไม่สงบทางการเมืองไทยในประเทศ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกนับในการที่บอกว่าเศรษฐกิจไทยโต 1.5% ดังนั้นการที่เศรษฐกิจไทยโต 1.5% หมายความว่าปีแล้วหาเงินได้100 บาทปีนี้หาเงินได้เพิ่มขึ้น101บาท50 สตางค์อันนี้เอาตามกรอบเลยนะเงินมันมีมากขึ้นในกระเป๋าถ้าเงินเราได้เท่าเดิมเนี่ยนะครับและราคาข้าวของไม่แพงเพราะอัตราเงินเฟ้อปีนี้ถูกคาดว่าจะมีของแพงขึ้นประมาณ 0.5% เช่นปีแล้วเนี่ยของซื้อในราคา100 บาทปีนี้จะซื้อในราคา100บาท50 สตางค์เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้น 1.5 101 บาทกับ50 สตางค์แต่เราจ่ายซื้อของเนี่ย100กับ50 สตางค์เหลือเงิน1บาทเก็บไว้
อืม
ดังนั้นเศรษฐกิจไม่ได้แย่แต่เศรษฐกิจมันทำให้เราแม่มันไม่สนุกนะมันไม่คึกคักไม่กระฉับกระเฉงโตต่ำงานหาไม่ง่ายเงินพิเศษหาได้ยากและมันมีความเสี่ยงเนี่ยมันทำให้เราอึดอัดเหมือนกับออกจากบ้านไม่ได้แต่งหน้าไม่สบายใจง่ายๆนะครับการปรับตัวจริงๆจะต้องเป็นภาคราชการภาครัฐนะครับภาคเอกชนและภาคประชาชนแต่ผมเหมารวมแบ่งเป็น3กลุ่มหลักๆครับ
นั่นก็คือ
กลุ่มที่1เงินทองเหลือเฟือ
กลุ่มที่มีเงินทองเหลือเฟืออยากอยู่กลุ่มนี้
ใช่ ก็ผมก็อยากอยู่
<laughs>
รายได้เหนือรายจ่ายนี่กลุ่มที่1 นะกลุ่มที่ 2เดือนชนเดือน
ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้อันนี้น่าเห็นใจนะคะ
ก็คือรายได้กับรายจ่ายพอๆกัน
ต้องให้กำลังใจ
กลุ่มที่3เงินขาดมือ
อันนี้ก็น่าเป็นห่วงมาก
ก็คือจ่ายมากกว่าหาได้เพราะฉะนั้น3กลุ่มเนี่ยจะปรับตัวไม่เหมือนกัน
แล้วสัดส่วนเป็นยังไงคะอาจารย์คะของ3กลุ่มนี้
แบบนี้เลยครับ
อุ๊ยพีระมิด
พีระมิดและอย่าบอกว่าเมืองไทยเป็นเท่านั้นนะมันทั้งโลกนั่นแหละ
เราจะเริ่มวิเคราะห์เจาะลึกกันเลยค่ะสำหรับกลุ่มที่1ก็คือฐานรากของพีระมิดอันนี้ต้องปรับตัวยังไงคะ
เราต้องเข้าใจนิยามก่อนว่าเศรษฐกิจโตต่ำสุดในรอบ30ปีไม่ได้หมายความว่ารายได้ของท่านหาได้น้อยลงนะ
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าเขาจะปลดคนงานทิ้ง
อืม
ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เพิ่มเงินเดือนให้
ค่ะ
เงินเดือนท่านไม่ถูกปรับ นะครับแต่ว่าถ้ารายจ่ายมากกว่ารายได้กลุ่มนี้เหนื่อยสุด 1 ถ้ารายจ่ายมันเป็นรายจ่ายที่จำเป็น และรายได้น้อยเนี่ยงานพิเศษหาไม่ได้นะครับกลุ่มนี้น่าเห็นใจคุยกับเจ้าหนี้ครับถ้ามีหนี้สินอยู่นะ
ค่ะ อ๋อ ต้อง
คุยกับเจ้าหนี้
เจรจาไกล่เกลี่ย
ต้องปรับโครงสร้างหนี้ไกลเกลี่ยโดยเฉพาะยิ่งถ้ากู้ในระบบเนี่ยคุยกับสถาบันการเงินซะ
ก็คือประนีประนอมนี่
ใช่ฮะหรือหาทางใช้หนี้ให้ได้อย่าให้ดอกเบี้ยเนี่ย
ค่ะ
มันเพิ่มพูนเกินไปจนหนี้ล้นพ้นตัว
ค่ะ
และที่สำคัญคือถ้าทำได้ตัดรายการที่ไม่มีความจำเป็นในการใช้ทิ้งให้หมด
ค่ะ
นะครับดูแลตัวเองภายใน1ปีนี้นะครับและที่สำคัญถ้ามีทรัพย์สินอย่าห่วงครับขายทิ้ง
โอ้
ก็คือเพื่อเอาทรัพย์สินนี้ไปชำระหนี้
อย่าเป็นหนี้ดีกว่า
ต้องตัดใจต้องตัดใจจริงๆนะครับกลุ่มนี้ต้องตัดใจจริงเพราะเศรษฐกิจมีความเสี่ยง
ค่ะ
อันนี้กลุ่มนี้วิธีดูแลก็ดูแบบนี้ขณะเดียวกันถ้าฝึกมือฝีมือหางานเพิ่มเติมได้รับจ็อบทุกประเภท
ค่ะ
เพราะว่าจะได้ใช้จ่ายได้ใช่
ขยันสู้ ค่ะขยันสู้นะคะแล้วที่สำคัญรีบปลดหนี้ให้ได้เร็วที่สุดก็จะเป็นการดี
คืออย่าก่อหนี้เพิ่ม
ค่ะ
และพยายามเคลียร์หนี้ตัวเองให้ได้กลุ่มนี้วิธีปรับตัวง่ายๆภายใต้ภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนนะครับ
เอาละค่ะไปต่อกันที่กลางพีระมิดบ้างกลุ่มผู้มีรายได้พอดีกับรายจ่าย
ครับกลุ่มนี้มีคาถาง่ายๆ
ค่ะ
ออมให้ได้ มีเงินเก็บให้ได้
ประหยัดอดออม
คือออมเงินให้ได้คืออย่างน้อยเนี่ยควรจะออมเงินเก็บไว้เนี่ยก็คือรายได้เหนือกว่ารายจ่ายอย่างน้อย 10% เพราะเราไม่รู้สถานการณ์ในอนาคตท่านจะได้มีเงินออมเก็บไว้ในยามฉุกเฉิน
10% ของรายได้นะคะ
ใช่เป็นอย่างน้อยยิ่งมากยิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆเนี่ยก็คือทำสองทางแต่ทางที่ง่ายสุดคือการควบคุมตัวเองคือใช้จ่ายอย่างเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
ตัดการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยทิ้งออกไปก่อน
ค่ะ
และใช้จ่ายตามความจำเป็น โดยเฉพาะยิ่งท่านไม่เป็นหนี้ท่านก็จะสบายใจได้ประคองรายจ่าย
แต่ต้องมีเงินออมด้วย
ใช่ขณะเดียวกันเนี่ยในขณะที่ประคองรายจ่ายเนี่ยเอาเงินออมส่วนหนึ่งเนี่ยฝึกฝีมือตัวเองซะ
ค่ะ
ก็คือ เรียนรู้ AI ฝึกภาษาเรียนรู้เทคนิคความชำนาญต่างๆเผื่อท่านจะได้หาอาชีพพิเศษหรือรายได้พิเศษเมื่อเศรษฐกิจปรับตัวและท่านเข้าไป ทำงานเหล่านั้นได้เงินทองจะได้ไหลเข้ามาอันนี้คือกลุ่มที่2ที่ปรับตัวครับ
ค่ะ ไปที่กลุ่มที่3ปิดท้ายนะคะยอดพีระมิดค่ะ
พวกกลุ่มนี้สบายใจ
กลุ่มนี้สบายใจแล้วก็มีเงินทองเหลือเฟือเขาจะมีส่วนในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของบ้านเรายังไงบ้าง
ครับ ครับ คือต้องบอกนะครับกลุ่มนี้เนี่ยถือว่า ท่านใช้เงินตามความเหมาะสม
ค่ะ
เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจไทยที่ไม่ดีและอัตราเงินเฟ้อต่ำ ซื้อของซะ
คือท่านก็อย่า
ซื้อทรัพย์สินเลย
คือท่านอยู่ในภาวะที่คือท่านมีกำลังที่จะซื้อ
ใช่
ก็ต้องเอามากระจายรายได้
คือในช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจพอกำลังจะฟื้นเนี่ยนะครับและราคาของไม่แพงเนี่ยเป็นช่วงที่ซื้อของดีราคาถูก
แล้วท่านได้ประโยชน์ด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัดสินใจอยากจะลงทุนมั่นใจตลาดในอนาคตลงทุนเลย
ทั้งหมดนี้คือการถอดรหัสของอาจารย์นะคะ
ใช่ครับ
เรื่องของอัตราเงินเฟ้อเงินฝืดผลกระทบที่เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนและเราต้องปรับตัวอย่างไรโอ้โหเรียกว่าครบถ้วนรอบด้านจริงๆค่ะเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสรุปให้ท่านผู้ชมในช่วงของเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ครับ สักครู่ครับ
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ หลังจากที่เปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจและถอดรหัสไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้เวลาอาจารย์จะสรุปแล้วนะคะ เพื่อให้เราได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่า
ครับ
ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจไทยที่โตต่ำสุดในรอบ 30 ปี ทั้งเรื่องของอัตราเงินเฟ้อและเข้าสู่ภาวะเงินฝืดด้วย เราจะต้องเรียนรู้และปรับตัวอย่างไร พร้อมนะคะอาจารย์คะ
พร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะกับช่วงของเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โรงพยาบาลผิวหนังอโศก
เคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาสรุปกันก่อนครับว่าการที่อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยโตต่ำสุดในรอบ 30 ปีและภาวะเงินฝืดในเชิงเทคนิคอันตรายแค่ไหนสรุปก่อนนะครับไม่อันตราย เพราะว่าเศรษฐกิจยังขยายตัวเป็นบวกและอัตราเงินเฟ้อติดลบในปี 2568 แม้ว่าจะติดลบต่อเนื่อง 9 เดือนติดแต่คาดกันว่าปีนี้ 69 เงินเฟ้อจะบวกที่ 0.5% และน่าจะค่อยๆปรับตัวขยายตัวเป็นบวกในแต่ละเดือนมากขึ้นต่อเนื่องแน่นอนครับว่าสัญญาณไม่น่ากังวลแต่ภาพที่สำคัญคือเศรษฐกิจนั้นโตต่ำทำให้คนนั้นขาดความเชื่อมั่นการหารายได้ไม่ง่ายนักและทำให้คนจะรู้สึกกังวลดังนั้น กลยุทธ์ที่จะต้องทำ3ภาคส่วนสำคัญคือ 1. ภาคส่วนของรัฐบาลภาคส่วนของเอกชนและภาคส่วนของประชาชนครับอาจารย์ปอ
รัฐบาลต้องทำยังไงคะ
สำคัญมากเพราะว่าคนที่ดึงเศรษฐกิจขึ้นมาได้คือรัฐบาลช่วงก่อนการเลือกตั้งจนถึงวันเลือกตั้งและได้รัฐบาลใหม่นั้นรัฐบาลรักษาการทำหน้าที่ประคอง
ค่ะ
คนที่จะเคลื่อนเศรษฐกิจได้สำคัญมากคือธนาคารแห่งประเทศไทย ดังนั้นก็มีการมองกันว่าธนาคารแห่งประเทศไทยน่าจะทำให้ระบบธนาคารพาณิชย์นั้นปล่อยสินเชื่อเพื่อจะดูแล SME และเพื่อดูแลภาคประชาชนที่จะต้องการเข้าถึงสินเชื่อและดอกเบี้ยเชิงนโยบายนั้นควรจะมีการปรับลดตอนนี้หลายฝ่ายคาดนะครับว่าดอกเบี้ยเชิงนโยบายอาจจะปรับลดอีก 0.25% ในเดือนเมษายนเพราะเงินเฟ้อที่ติดลบนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะจำเป็นต้องใช้อัตราดอกเบี้ยเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องเหล่านี้ต้องทำ
ค่ะ
เมื่อรัฐบาลตัวจริงมาแล้วเนี่ยต้องมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างทันท่วงที ขณะที่เป็นรัฐบาลรักษาการต้องดูแลเรื่องการท่องเที่ยวดึงนักท่องเที่ยวกลับมาให้ได้โดยเฉพาะยิ่งนักท่องเที่ยวจีนและส่งออกต้องประคองสถานการณ์ให้ส่งออกนั้นขยายตัวเป็นบวกให้ได้แม้ว่าติดลบก็จะลบไม่เยอะหาตลาดให้ได้มากๆและเมื่อรัฐบาลตัวจริงออกมาปั๊บก็จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายที่หาเสียงและทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นครึ่งปีหลังเติบโตเกิน 2% ให้ได้
ค่ะ
อันนี้คือโมเมนตัมที่จะเกิดขึ้นในช่วงของไตรมาสที่ 3 และ 4 ของปีนี้นี่คือภาครัฐบาล
นั่นคือบทบาทของภาครัฐนะคะ
ใช่ครับ
ในภาคเอกชนจะต้องมีการปรับตัวอย่างไรคะ
ครับ แน่นอนครับว่าภาคเอกชนจะต้องประคองตัวให้ได้เพราะตอนนี้สถานการณ์เงินบาทยังแข็งค่าอยู่ การลงทุนของภาครัฐไม่เกิดขึ้นนะครับเศรษฐกิจที่มีกำลังซื้อเปราะบางในช่วงต้นปีเนี่ยภาคเอกชนจำเป็นต้องทำก็คือรักษาตลาด ส่งออกให้ได้ประคองตลาดอย่าปลดคนงาน ดูแลสถานการณ์นะครับลงทุนตามความเหมาะสม และรอให้เศรษฐกิจฟื้นตัว ถ้าท่านจะป้องกันความเสี่ยงของค่าเงินบาทก็ทำการ forward ทุก position ในการค้าขายนะครับแล้วก็ประคองราคาสินค้าไม่ให้แพงจนเกินไป ให้ประชาชนเข้าถึงได้ นี่คือสิ่งที่ภาคเอกชน ควรจะทำ
ปิดท้ายที่ภาคประชาชนค่ะพีระมิดที่เราคุยกันไป
ครับ ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าภาคประชาชนแบ่งเป็น 3 กลุ่ม ดังนั้นก็ปรับตัวไปตามสิ่งที่เราคุยกันในช่วงที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญมากๆที่คนไทยทั้งประชาชนคนไทยเอกชนไทยควรจะต้องทำกันคือว่า ให้เงินนั้นมันหมุนเวียนในประเทศในพื้นที่ซื้อของไทย ใช้ของไทย ซื้อของท้องถิ่น ใช้ของที่ใช้วัตถุดิบในประเทศไทยมากที่สุด และก็เที่ยวในไทย สิ่งเหล่านี้ทำให้เม็ดเงินหมุนเวียนนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะช่วยประคับประคองได้อ้อและที่สำคัญมากๆ อย่าลืมไปเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ เพราะเสียงของท่านหนึ่งเสียง ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ รัฐบาลที่เข้ามาจากการที่มีประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงทำให้ระบบการเมืองไทยจะมีเสถียรภาพมาก เมื่อการเมืองไทยมีเสถียรภาพ ต่างชาติจะมั่นใจในภาวะการเมืองของไทยที่จะนำการเมืองที่มีเสถียรภาพเข้าไปฟื้นเศรษฐกิจให้ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยเศรษฐกิจไทยให้ฟื้นตัวได้อย่างดีครับ
ทั้งหมดนี้คือเวทีแก้เกมเศรษฐกิจของเราที่นำเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยในปี 2569 ที่มีอัตราการเจริญเติบโตต่ำสุดในรอบ 30 ปี
ครับ
และอาจารย์ย้ำแล้วว่าไม่ได้อันตรายมาก ถึงอย่างไรก็ตามก็ประมาทไม่ได้นะคะดังนั้นการเรียนรู้และนำเทคนิคทั้งหมดบนเวทีแก้เกมเศรษฐกิจไปปรับใช้จึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะและทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจของพวกเราจริงๆนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังด้วยนะคะพวกเราอยู่ตรงนี้กับท่านผู้ชมทุกๆวันพฤหัสบดี
ครับ ครับ
5 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 HD 33 ค่ะและตามที่สัญญากันไว้
ครับ
ปิดรายการท่านผู้ชมจะได้เห็นหน้าค่าตาของน้องนักศึกษาของเราตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 2 3 4 เลยนะคะทุกชั้นปีเขาจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาอยู่เบื้องหลังรายการแก้เกมเศรษฐกิจนี้ได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะ
ครับ ครับผม
เป็นใครกันบ้างต้องติดตามดูนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะในแก้เกมเศรษฐกิจสวัสดีค่ะ
แก้เกมเศรษฐกิจ สวัสดีครับ